รหัส 7865 ค่ะ งานกระปุกฐานอยู่ที่ 9 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งค่ะ มีหูหิ้วในตัว แล้วก็มีสายสะพาย cross body ให้นะคะ 12 เส้น ด้านหน้ามีช่องล้วง คุณพี่2 pocket ค่ะ 1 ช่องโล่ง ด้านหลัง 1 ช่องโล่งตามด้วย 1 ช่องซิปนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาว 7 นิ้วครึ่งใส่ได้นะคะสำหรับตัวนี้ 7 นิ้วครึ่งใส่ลงไปแบบพอดิบพอดีค่ะคุณพี่แล้วก็รูดซิปได้เลย ด้านหน้าหนา 1 นี่ <laughs> ใบนี้สอยไปแล้วสีกากี ใบนี้น่ารักมาก คุณพี่สะพายก็น่ารักหิ้วก็น่ารัก ถ้าเวลาจะออกงานนะ คุณพี่หิ้วหรือแบบของแขนแบบนี้น่ารักมาก ใส่สายสะพายยาวก็สะพายแล้วแบบไปเที่ยวห้างน่ารักมากค่ะ คุณพี่ด้านหลัง อันนี้ร่มพับสั้นคันเล็กๆอ่ะ คันสั้นๆ สัก 8 นิ้วหรือ 7 นิ้วนะคะ สามารถใส่ได้ด้วยเนาะ ร่มพับสั้นคันนี้ที่กัญญาทดสอบให้ดูคือยาว 8 นิ้วนะคะ น้องเขาจะผอมๆ กลมๆ แบบนี้ ยาว 8 นิ้วสามารถใส่ใบนี้ได้ด้วย สวยทั้งสองกัญญาบอกเลยนะคุณพี่ฐานกระเป๋าค่ะ เสริมแข็งให้นะคะ ปักหมุด 4 ตัว คุณพี่ตัวนี้เป็นงานโครงนิ่มเด้ง คือกดยุบปล่อยแล้ว กระเป๋าจะฟูออก 2,690 บาทค่ะคุณพี่ สีพร้อมส่งค่ะ 7865 ทะเลนะคะ 7865 ตามด้วยมินค่ะคุณพี่ 7865 เหลืองค่ะ เหลืองแซ่บมาก ตามด้วย 7865 ส้มค่ะ 7865 น้ำเงินนะคะ น้ำเงิน 7865 แดงค่ะคุณพี่แดง อุ้ย นะคะ ตามด้วยชมพูค่ะคุณพี่ ตาลค่ะนะคะเนี่ยขออนุญาต และโอ้ยังมีอีก2สีคุณพี่ ดำและม่วง ปึ๊บ คุณพี่